ยัดบอลเลี่ยนๆมาเข้ามาตรงกลางครับแม่ใส่ขวาเรียบโอ้โหเฮ้ย โอ้โหคาถานารุโตะ โอ้โหเซฟได้ไงวะนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรกันครับนั่น โอ้โหไอ้นี่แม่งมุดมุด ที่บ้านแม่งชอบมุดว่ะ โอ้เอาเลยครับเหลือจะเชื่อเซฟได้ไงวะ เอาเลยเว้ยนี่ครับมาต้องมา สามศูนย์ แล้วต้านทานทีมงานทางด้านเพชร นี่ครับเพชรแกน้อยได้หรือไม่ โอเค เอาละครับเดินทางกันต่อไป ยังไงครับดูครับแล้วให้สั้นๆมาเพชรแกน้อย เออแล้วไหลเทิร์นให้กับผู้รักษาประตูใหม่ครับเซตบอลขยับกลับมาตรงกลางแล้วซ้ายก็มีขวาก็ได้พาบอลเข้ามาเลียงมาและลูกนี้ไหลมาติดบล็อกอยู่เอาละเว้ยสำหรับนี่ครับซาฮุลซาและก็ซาฮุลจะต้านทานทีมงานทางด้านเพชรแกน้อยได้หรือไม่โอ้โหเซฟเว้ยเซฟว่ะแล้วการให้บอลของมันโอ้โหมึงให้เลี่ยนๆก็ได้มันให้เตะบอลโด่งโอ้ดู basic มันโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดแล้วก็วิ่งควบควบควบไม่ได้ครับมาย้อนขยับกลับมาที่เป็นลูกทุ่มเข้ามาของนี่แหละครับทีมงานทางด้านเพชรแกน้อยเอาแล้วเว้ยเพชรแกน้อย ได้บอลย้อนกลับมาเซตผู้รักษาประตู ตวัดเข้ากลางชิบหายแล้วเอาแล้วเว้ยนี่ของดีจากล่องน้ำสีฟ้าบิดและโยกเข้ามาดึงเข้าในไหลเข้ามาแล้วซ้ายเก้าเรียบเฮ้ยโอ้ กิโออีโออีโอ ฮิว เฮือโอ้โคตรโหด นี่ครับมา แล้วอะไรอะไรอะไรของมันโอ้แล้วเปลี่ยนตัวเริ่มลงมาแล้วเอาแล้วเว้ยของมีของเว้ยพวกนี้เอาละครับมาเดินทางกันต่อไปสายนี้มีสี่ทีมว่ายังไงครับสำหรับเพชรและเพชรแกน้อยดึงเข้ามาแล้วลูกนี้เจอด่านหนึ่งด่านสองแล้วควบมาแล้วยังไงไหลเคโอ้โห ไม่ดีครับนี่ช่องนี้ครับแม่แทงตัดทะลุช่องมาแล้วสุดท้ายนี่ผู้เสาตู เล่นเร็วทันที โยกอยู่ในฟอร์ เข้ามาที่นี่ครับแม่จอมเก๋าดูครับเมสซี่เมสซี่ดูครับมองซ้ายมองขวาเดินหน้าทางสะดวกแล้วไหลเข้ามาให้เพื่อนให้เพื่อนหรือให้พี่กูไม่รู้แต่ได้รู้มันตีเสมอได้กูเหลือจะเชื่อย้อนขยับกลับมาใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องวัวยังไงไปไม่ดีครับดูครับการให้และไหลเข้ากลาง แล้วก็ตวัดซ้ายมาเพชรแล้วก็เพชรแกน้อยเอาเลยเว้ยนี่ครับสนุกแน่แม่จ๋าเกมมันเปิดมากขึ้นย้อนกลับมาเซตใหม่ครับ ยังไง ลำเลียงบอลมา ซ้ายก็ได้แล้วเทิร์นแม่ลอดดากมาไม่ดีครับมาสุดท้ายนี่ครับเซนเตอร์ตัวเก่าโอ้โหมันกล้าเล่นโอ้ยเอาแล้วเว้ยนี่ครับสนุกแน่พาบอลลำเลียงมาสุดท้ายนี่ครับมาเสียบอลให้กับเพชรแกน้อยบิดหนีสุดท้ายแล้วก็ท้ายแล้วก็ท้ายสุดหลุดออกข้างไป เสีย แล้ว ทุ่มบอลมาครับสำหรับสโมสรซาฮู จ้าโอ้ ยังอยู่ โอ้โหเอาละครับโต้กัดแล้วโต้โต้แล้วตัดมาคืนครับกลับมาใหม่ ไม่ได้ก็ต้องกลับมาเซตที่ผู้รักษาประตูครับนี่ครับในด่านตัวสุดท้ายแล้วไหลมาซ้ายแบ็คแล้วก็แบ็คซ้าย ยังไงครับจดจจ้องอยู่เอาละครับพื้นที่มันบีบแล้วต้องทำให้เล่นขวามีครับดูการถ่ายบอลการ speed บอลได้ดี มาที่แบ็คขวานี่ครับแบ็คขวาดึงรอเพื่อนแล้วตวัดมาลูกนี้โดนตัดแล้วโต้มาเอาละครับไอ้หนูไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูเอ้ยเอาละครับเดินหน้าค่าอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องคู่นี้ใครจะมูใครจะเดินขยับขับเคลื่อนมาตรงกลางสุดท้ายชิบหายแล้วเสียบอลมาแล้วก็แย่งกลับมาคืนเอาละเว้ยเสียบอลง่ายไปหน่อยย้อนขยับกลับมาใหม่แล้วลูกนี้ ยังช้ายังดึงแล้วตวัดบอลวันทูเจ๊กหงอ ไม่ได้ครับต้องตวัดย้อนกลับมาเซตเอาละเว้ยยังไงโดนโต้และโต้แย่งกลับมาใส่ขวาติดบล็อก โอ้ยังไม่ออกด้วยครับพวกนี้เฮ้ยมันบ้านไหนวะเนี่ยโอ้สโมสรซาฮู เอาละเว้ยนี่ครับเดินทางกับขยับกลับมาดูครับแม่หนึ่งสองมาได้แล้วดูครับแหวกแหกสองมาสุดท้ายไม่ฟาวครับแย่งบอลกับขามาคืนเซตบอลกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเลยเว้ย ดูครับ โอ้โหวิ่งอย่างกับผู้ใหญ่เลยว่ะผู้ใหญ่อายดิ ยังไงครับบิดและโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา ตรงกลางมีสามสิบห้า ห้าสิบสามแปะอีกทีขวาขยับแล้ว ไม่ได้ครับเจาะไม่ได้ครับมัน pressing มันคุมพื้นที่ได้ดีเหลือเกินครับสำหรับไอเด็กพวกสีฟ้าโอ้โห นี่ครับจากล่องแม่น้ำแยงซีเกียง ยังไงยังไงได้หรือไม่เปิดบอลมาดูครับเซนเตอร์แบ็กมันเก๋าเหลือเกินโอ้โหแล้วก็โดนบังเรียบลอย เอาละครับโดนนำอีกครั้งครับยังมีเวลาที่ห้านาทีสุดท้ายและก็ท้ายและท้ายสุดครับตอนนี้ครับพวกเขากลับมานำอีกครั้งสำหรับเพชรและก็เพชรแก่น้อย ตั้ม เอาละครับขยับมาที่ผู้รักษาประตูครับเตะแบ็คเข้ามา ซ้ายได้บอลอยู่ตรงนี้แปะสั้นๆเซนเตอร์ โอ้ลำเลียงมาแล้วก็คืนมาที่มิดฟิลด์จอมเก่า ห้าสิบสาม มองแล้วมองแล้วโยก มองแล้วบิดเอาละเว้ยแว้นได้ไหมเด็กแว้นเอาละครับนี่แหละครับมาหน้าตาพี่อาจจะเหมือนโจรไอ้นี่ล้มทำไมวะนั่นน่ะ ห้าสิบห้าล้มทำไมเนี่ยโอ้บอกว่าอย่าไปว่าวดิ เออเอาละครับบิดเข้าไหลต่อมาสุดท้ายขึ้นบอลยังไม่ได้ครับพวกเขา นี่ครับ โอ้โหนี่มอต้นเจอกับมอปลายเอาละเว้ยดูครับมามันไม่ได้กลัวใครเลย เอาละครับว่ายังไงไปไม่ดีครับสำหรับจุดนี้ครับ ดูการให้บอลสั้นๆแล้วขยับมาต่อยังไงครับข้ามฟากมาซ้ายห้าสิบสี่ของนี่ครับแม่ซาฮุลซาฮุลไหลต่อกลางมาห้าสิบสี่แปะขวามาแล้วยังไงครับซ้ายมีสองแล้วหนึ่งแล้วไหลยังไง ดึงบิดแล้วอยู่สุดท้ายเสียบอลไปชิบหายแล้วดึงแล้วมาใส่ขวาขวามีไหมทุย โอ้โหซ้ายไม่ได้ขวามาไม่แดก เอาละครับมาที่ผู้รักษาประตูจอมเซฟ ไหลมาแบ็กซ้ายครับยังไงครับ turn เข้ามากลางชิบหายแล้วลูกนี้ใส่ขวาเรียบกู เอียวเอียวเอียว โอ้โหเอาละครับมุมแคบนี่หายไปเลยครับโอ้แล้วขยับสกอร์ไปเป็น สามหนึ่ง สำหรับทีมงานทางด้านเพชรและก็เพชรแก่น้อย เอฟ ซี ครับ เอาละครับยังมีเวลาครับห้า สามนาทีนะเออ เออยิงเข้าเดี๋ยวให้โค้กไปเลย แล้วก็ยังเซฟไปได้ เอาเลยครับ ย้อนกลับมาเซตได้ไหมดูครับบิดหนีเอาแล้วเว้ยหนีมาหนึ่ง หลอกไปสองแล้วก็ไหลคืนมาเซตกับ แบ็คขวาแล้วดูการแทงบอลทะลุช่องมาตรงกลางขวามีอ้อมหลังแล้วดู killer pass ดีด้วยเอายังไงไปไม่ดีครับดึงบิดมาแล้วสุดท้าย cut back ได้ไหม โอ้รอหน่อยครับแม่แล้วฝากต่อให้เพื่อน ยังไงครับดูการทำชิ่งเข้ามาในแดนฝ่ายรับเข้ามาในบิดเข้าซ้ายแล้วรอส่งมาจดจดจ้องบิดแล้วโยกบิดแล้วไปยังไง ย้อนกลับคืนเซตต่อ ดูการให้แล้วไปเอาบอลนี่ครับการเคลื่อนที่ดี โอ้เจอกันนี่ครับมอต้นแล้วครับ แล้วดูการโยกบอลจากนี้แล้วนี่ผู้รักษาประตูออกมาปัดได้ครับแม่ดูมันไวเหลือเกิน เอาละครับเป็นลูกเตะคอนเน่เข้ามา อ๋อคอนเนอร์ แล้วยกเลยครับตรงนี้เรียบโอ้โหเซฟไม่ได้แล้วก็โอ้ดูความทุ่มเทของมันหายเลย โอ้ ของแท้แท้วะ โอ้แล้วลูกนี้ ยังอยู่ เอาละครับเดินทางกันต่อไป แล้วก็ยังไงครับสำหรับแบ็คขวานี่ครับนำห่างเลยยังเล่นสบายครับนี่ครับซ้ายก็มีขวาก็ได้ครับพาลำเลียงเข้ากลางมา แล้วชิปบอลให้ไม่มีใครครับอ่าแต่โดนหัวนี่ก็เข้าทางของเพชร แกน้อยโดนมงจ้ามาซาฮุลซาฮุนเกี่ยวซาฮุนจะโยกบิดมาหนีได้เอาละครับหนีดึงเข้าซ้ายไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนี่ครับเสียบอลให้กับทีมงานทางด้านเพชรแกน้อย เอาละครับขยับขับเคลื่อนมา ด้านบนมีแล้วเรียกโอ้โหไม่ผ่านครับเปิดบอลลูกนี้เบาไปหน่อยจังหวะสองมาแล้วก็ยังไม่ผ่านครับสำหรับซาฮุลได้บอลตัดแล้วโต้โต้แล้วมาขวามีเติมไหมไหลต่อมาสุดท้ายกุญแจมอไซค์ไปด้วยเลย ไม่ได้ครับ โอ้โหแน่นมากเลย อืม โอ้เอาแล้วครับมาเขาว่าเขาบอกว่า คนใส่เสื้อขาวเนี่ยผู้หญิงใส่เสื้อขาวเป็นคนรักเดียวใจเดียว คนใส่เสื้อดำเขาบอกว่าเป็นคนเจ้าชู้ เอาเลยครับบิดมาจังหวะนี้ดูครับแม่วนก่อนวนแล้วคึงดึงแล้วไปโอ้โหไอ้นี่มันคึงดีนะวะเอาละครับถ้าคึงนมจะขนาดไหนวะนะเอาละเว้ยเหลือจะเชื่อและลูกนี้แปะบอลสั้นๆทุยเอาละครับแม่ไม่ได้แล้วสุดท้ายเป็นลูกทุ่มเข้ามาของเพชรแล้วก็เพชรแกน้อยดูการบิดแล้วก็พาบอลลำเลียงเข้ากลางซ้ายมาขวาเติมแล้วไหลสวยแล้วเตะออก เรียบ go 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 โอ้โห เอาละครับ โหสัตว์ละเซียน คนเยอะแยะ เอาละครับส่วนสีดำเป็นทีมงานทางด้าน อะไรนะ No name โนแล้วก็โนเนมเอาละเว้ยนี่ครับคู่นี้ใครจะหมู่ใครจะจาละไหลมาตรงกลางครับบิดและโยกอยู่ในฟอขวาซ้ายขวาแล้วซ้ายก่อยชิบหายแล้วเสียบอลให้กับนี่ครับซอการมาดาม เดียเอาละเว้ยซอการมาดามเดียบอกว่าถ้ายิงเข้าเองจะเด้าใครก็ได้และย้อนขยับกลับมาใหม่ว่ายังไงครับหนีได้หนีได้โอ้โหหลอกหลังหักเลยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ฮะ อย่าเอามาดามแล้วกันนะจ๊ะเอาละครับมาแล้วลูกนี้ดึงเข้าในไหลเข้ามาทำชิงสวยเอาละครับบอลยังพันแข้งพันขากันอยู่พ่อพี่น้องจะได้ไหมมีสัญญาณจากผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกฟาวทันทันทันที โอ้แล้วเปิดบอลสวยด้วยครับแม่สำหรับโนเนมโอ้โหดูการเกี่ยวบอลถ้าเกี่ยวใจเธอไม่ต้องพูดถึงนะเว้ยดูครับเบอร์แปดดู skill มันดูการดึงแล้วบิดบิดแล้วไหลใส่แม่งเลยโอ้โห โอ้ดูครับแม่ลูกนี้เพื่อนเติมแล้วไม่ให้ครับกุกใจแคบเอาละครับเดินทางกันต่อยังสมานเกอร์เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับพ่อพี่น้อง และดูครับลูกนี้ยกบอลยาวๆมาโขกลงได้แล้วโนเนมไม่ดีครับสุดท้ายเป็นลูกทุ่มเข้ามากับซอการมาดามเดีย เอาละครับ ยังไงดูการคอร์สโอ้โหสวยครับแม่คิดดีเหลือเกินลูกนี้ตกพื้นแล้วตวัดใส่เรียบโอมาแล้วเว้ยมาละวาสำหรับนี่ครับซอการเอ็กมาดามเดีย ใครกรีดใครกรีดฮัลโหลใครกรีดอ๋อมาดามเดียกรีดโอ้ กรีดแบบน่ารักมาก แถววันนั้นไปดูบอลแถวนั้นกรีด โอ้แล้วใส่ขวาเรียบเอาละครับนี่ครับมานำอยู่หนึ่งตุงแล้วสำหรับทีมงานทางด้านสอการมาดามเดียเอาละครับของดีจากไหหลำแล้วย้อนกลับมาเซตใหม่ครับไม่ได้ครับบุกมาใหม่สำหรับโนเนมแปะบอลย้อนกลับคืนมาผู้ซับตู้ครับสำหรับจุดนี้ดูการแทงบอลให้เบอร์ห้าประหยัดไฟนี่ครับหลอกแล้วบิดบิดแล้วไหลคืนแต่งบอลมาใหม่ครับแบ็กซ้าย